เชิญร่วมงาน
จากถิ่นฐาน
สรงน้ำพระตามประเพณี
บ้านมาน้ำตาตก
กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานวัดญาณโสภิตวนาราม
ไฟในอก เราร้อนไม่หนหาย
วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
เรียนกรรมฐาน
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด
ภาวนาสลับกา
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ย
เริ่มต้นตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าภิกษุสงฆ์
ใจเห็นธรรมจึงบวชได้ จนป่าน นี้
เวลาเก้านาฬิกา
เคยเสียน้ำตากับทางโลกสักกี่ครั้งมองย้อนหลังเพลิงไฟหมดทนได้อย่างไร
เจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีพร้อมเพรียงกันที่ศาลาการเปรียญวัด ป่าสูงเนิน สิบนาฬิกาโดยประมาณเริ่มถวายผ้าป่าสามัคคี
เรื่องความทุกข์มันบีบคั้นใจ
ช่วงบ่ายสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเริ่มพิธีสรงน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน
ที่เท่าไร ไม่อาจนับ มาคำนว ณ
หลวงปู่เสากตะสีโล หลวงปู่มั่น
เป็นศิษย์พระ
ปริทัตโต หลวงปู่มียานมุนี
กรรมฐา
หลวงปู่จันทร์สาชนะปโชโต
นสุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้
หลวงปู่ทาจารุธัมโมหลวง ปู่สุภีสุสัญญโมนะครับ แล้วก็สรงน้ำ
ไป เพื่อจะหลุดพ้น
พระภิกษุสงฆ์วัดป่าสูงเนินนะครับ พระโคโสพิญญาณพิยุทธเจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าอาวาส
ค้นหา
วัดป่าสูงเนิน
ป่าเขาเงื้อมธรรม
ก็ขอเชิญชวนร่วม
คือฉากหลังกำลังใจ
สืบสานตามประเพณีกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐานวัดญาณโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมธรรมคือฉากหลังกำลังใจ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเล็กๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ชั้นเอกอันยิ่งใหญ่ เรียนจบการศึกษาปริญญาวัดกันที่ใจ เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจเป็นประธาน แดงสะอาดผ่องใส ดวงใจ เป็น ประธาน